Okay, let's go.
ฮัลโหล what's up guy โอเค welcome to map Fisch in Roblox โอเคนะ ปัจจุบันก็คือผมทำการตบหาปลา ไอโซเนตเนาะ อ่า แล้วก็ลงไปตบปลาในวาติโก อ่า นี่ก็คือมันจะต้องลงมาในน้ำวนใช่ไหมครับ ก็คือเราต้องเตรียมอุปกรณ์กรงดักปูนั่นเอง ก็คือมันจะมีปลาหนึ่งชนิดที่ต้องใช้กรงดักปูในการดักเนาะ อ่า ก็คือมันจะไม่สามารถตบได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็ที่เหลือก็มันจะตบได้ในนี้เลยเนาะ อ่า ปลาแมงมุมเนี่ยเห็นปะ spider fish เห็นไหมปลาแมงมุมจะมีปลาแมงมุมอะไรเงี้ย ก็คือหลักๆผมได้ทำการเปิดเรดาร์อ่า ในการในการตบปลาเนาะ ก็คือเรดาร์มันจำเป็นอ่า แล้วก็สำคัญอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันจะบอกจุด location ของปลาว่าปลาตรงเนี้ย มันสามารถตบตำแหน่งนี้ location นี้ได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ โอเค ก็หลังจากที่ผมลงมาในน้ำวนเนาะ แล้วก็ลงมาในถ้ำวาริโก้แล้วก็คือผม จะมาทำการเก็บแบตเตอรี่หรือว่า connection connection ปลาในวาริโก้ให้ครบเนาะ แล้วก็ตบหากุญแจ เพราะว่ากุญแจมันจะรวมอยู่ใน connection ปลาหรือว่าแบตเตอรี่อ่าของวาริโก้ด้วย อะไรประมาณนี้ โอเค ผมก็ได้ทำการตบไปเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่ามันจะมีปลาหนึ่งชนิดนะครับ อ่า ที่ว่ามันตบยากมากๆ อะไรประมาณนี้ก็คือเราต้องใช้เหยื่อเป็นเหยื่อขยะเนาะ อ่า ในการตบ อะไรประมาณนี้ ก็คือปลาระดับ Legendary อ่า ที่เป็นเป็ดน้อยอะไรประมาณนี้ ออกง่ายมาก รวมถึงกุญแจ อ่า กุญแจมันก็จะเป็นระดับ Exotic เนาะ กุญแจมันเป็นระดับ Exotic มันออกง่ายเช่นเดียวกัน อะไรประมาณนี้ ออกง่ายกว่าปลาที่ผมบอกอีก ก็คือปลาที่ต้องใช้เหยื่อ อ่า ที่ลบค่า luck อ่าเขาคนส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าเหยื่อขยะอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันลบค่า luck เห็นไหมผมได้ผมได้เป็ดน้อยมาแล้ว อะไรประมาณนี้ อันนี้ไงกุญแจนี่ผมได้กุญแจแล้ว ก็คือกุญแจกับเป็ดอะที่เป็นระดับ Legendary กับ Exotic อะเห็นไหมเนี่ย อันนี้เป็นกุญแจนะครับ ก็คือผมได้กุญแจนี่ กุญแจออกเบิ้ลอีกแล้วเห็นไหม ก็คือกุญแจกับเป็ดที่เป็นระดับ Legendary อะออกง่ายมากๆ แต่ว่าปลาที่ผมบอกอะมันไม่ออกเลยนะครับ ก็คือรู้สึกว่าเราต้องตบในสภาวะอากาศที่ฝนตก อ่า แล้วก็ใช้เหยื่อขยะ มันถึงจะออกเนาะ มันถึงจะได้อะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าผมใช้เวลานานมากน้อยขนาดไหนเนาะในการเก็บแบตเตอรี่ อ่า หรือว่า connection ปลาในวาติโก้ครบจนกว่าจะครบอะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเค ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ อ่า ผมก็ได้ทำการขึ้นไปข้างบนเนาะ เพื่อที่จะไปตบหาไอโซเนต อ่า แล้วก็ ลงมาอีกรอบนึงก็คือมันจะมีปลาที่ผมบอกอะ ที่ว่ามันตบหายากๆ เราต้องตบช่วงฝนตกเนาะ อ่า ในสภาวะอากาศฝนตก อ่า แล้วก็ใช้เหยื่อขยะในการตบเนาะ โอเค ก็คือตอนนี้ผมได้ปลา ในวาริโก้ครบแล้วใช่ไหมครับ ผมก็ จะทำการเอากุญแจ อ่า ไปให้ เอ็น พี ซี ที่อยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยมันจะเป็นถ้ำลับ อ่า ที่จะเข้าไปใน The Depth เนาะ ก็คือเราต้องถือกุญแจแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ เขาก็จะเปิดประตู ลับให้เราเนาะ ก็คือมันต้องใช้กุญแจที่ผมบอกนั่นเอง นี่มันจะใช้กุญแจนี้ อ่า แล้วก็เอากุญแจให้เขาเลยอะไรประมาณนี้ เขาก็จะเปิดประตูลับให้เรา คือตอนนี้ประตูเปิดแล้วใช่ไหมครับ เราก็เข้าไปข้างในเลย อ่ะ เดี๋ยวตามผมเข้าไปเลยว่าเราควรที่จะทำอะไรยังไงเนาะ ก็คือให้ระวังนะครับ ตรงนี้มันเป็น มันจะเป็นโขดหินเนาะ อ่า เราต้องกระโดดข้าม ข้ามไป แล้วก็ต้อง ต้องวิ่งให้ไวนิดนึง เพราะว่าหินน่ะ อ่า มันจะตกลงไปข้างล่างอะไรประมาณนี้ โอเค อ่า แล้วก็มันจะมีผู้เล่น อ่า เข้ามาพร้อมผมเลยเนาะ ก็คือเดี๋ยว อี พี หน้า อันนี้เป็น อี พี ที่สองใช่ไหมครับ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะไปทำ ผมจะพาไปซื้อ อ่า อุปกรณ์ที่มันจำเป็นเนาะ ก็คือ Super Glider อ่า หนึ่งอย่างแล้ว แล้วก็ รองเท้า Iron Man เนาะ ก็คือผมจะขอเรียกมันว่ารองเท้า Iron Man แล้วกัน เพราะว่ามันจะทำให้เราเดินวิ่งไวยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ รวมถึง เวลาเราใช้ Super Glider มันก็จะร่อนไวด้วยอะไรประมาณนี้ ก็คือมันเป็นของที่ จำเป็นมากๆ อ่า ในเกาะ เพราะว่า map หรือว่าเกาะบางเกาะมันต้องใช้ super glider อ่าในการล่อนอะไรประมาณนี้ โอเค พอเราเข้ามาใน The Depths แล้วใช่ไหมครับ ให้เราวิ่งมาตรงนี้เนาะมันจะเป็นทางที่คล้ายๆกำแพงอะไรประมาณเนี้ยอ่า แล้วก็ให้วิ่งตามผมเข้ามาได้เลยนะครับ ก็คือมันจะเข้าไปถ้ำลับนั่นเองก็คือมันจะเข้ามาในถ้ำลับเนาะเห็นไหมก็คือตอนนี้มันจะเป็นให้เรา save จุดเกิดไว้ตรงนี้ก่อนเนาะก็คือเราตุยอ่ะเห็นไหมเราก็จะเกิดตรงนี้เลยอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูจุดที่ผมเคยบอกไว้ว่าเราต้องมาตกหิน Enchant ใน The Depths เนาะเพื่อที่จะหาหิน Enchant ที่ติดสถานะกลายพันธุ์ Chaos อะไรประมาณนี้หรือว่า Chaotic อ่าก็คือเดี๋ยวผมจะกลับขึ้นไปข้างบนก่อนก็คือผมจะกลับไปเกาะ Enchant เนาะเพื่อที่จะไป Enchant เบ็ดผมให้ติด Enchant Chaos หรือว่า Chaotic อะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวตามกันไปดูได้เลยก็คือเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นแท่นที่เราต้องหาหิน Enchant ที่ติดสถานะกลายพันธุ์ Chaos เนาะเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ประตูลับมันจะถูกเปิดออกเนาะก็คือประตูลับอะมันจะอยู่มันจะอยู่อีกอีกฝั่งหนึ่งอะไรประมาณนี้เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาต warp กลับมาที่มูดวูดก่อนอ่ะผมกลับมาที่เกาะแรกเกาะมูดวูดแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะพาไป enchant เบ็ดอ่าดูซิว่าผมจะใช้ relic กี่ก้อนในการหา enchant Chaos เนาะโอเค ตามกันไปดูได้เลย let's go โอเค ก็คือหลักๆ ผมจะแนะนำ enchant ที่ผู้เล่นใหม่ควร enchant เนาะก็คือ Chaos ทำไมทำไมผมถึงแนะนำเพราะว่า Chaos อ่ะมันจะมี passive ฟันปลาบวกเข้ามานะครับ ก็คือมันจะมีโอกาสติดสถานะกลายพันธุ์ Chaos แปดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมีโอกาสที่เราจะฟันปลาอะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูหลังจากที่ผมได้ Enchant Chaos เดี๋ยวผมจะพาไปดู ผมจะไปตกปลาให้ดูว่ามันจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า เพราะว่าการที่เราตกปลาได้ไวยิ่งขึ้นอ่ะอ่าหมายถึงเร่งรอบอ่ะผมมองว่ามันดีกว่าการที่เรา enchant หิน Cover อีกนะครับอะไรแบบนี้คุณดูทางบ้านพอจะนึกออกนึกภาพออกไหมครับ ก็คือเวลาที่เราจับปลาได้ไวยิ่งขึ้นอ่ะ เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ได้มากขึ้นถูกต้องไหมแต่ถ้าเกิดกลับกันในกรณีที่เรามี enchant Cover อ่ะมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นแต่ว่ามันเสียเวลาตรงที่ว่าเราจับปลากว่าเราจะจับได้แต่ละตัวมันใช้เวลานานเพราะว่าปลาที่ให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะส่วนใหญ่มันจะเป็นระดับ mythic ขึ้นไปเนาะอะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดู enchant ที่ผม enchant ณตอนนี้เลย ดี วาย ดี วาย ดีเหมือนกันนะครับ ก็คือมันจะบวกค่า luck อ่าแล้วก็บวก resilience ให้เราด้วยอะไรประมาณนี้ Swift ก็คือมันจะบวกไอตัว rune speed ให้เราแต่ว่ามันมันไม่ค่อยดี ถ้าเกิดว่าจะเล่น Swift ผมแนะนำให้เล่น Hasty ดีกว่าเนาะ Storming Storming มันจะบวก มันจะบวกไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรอะ luck ในขณะที่ฝนตกอะไรประมาณนี้ ส่วน Blessing เมื่อกี้นี้มันจะบวกไอ้นี่โอกาสติด Sparking Shiny แล้วก็ Abyssal Abyssal มันก็จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะติดสถานะกลายพันธุ์ Abyssal เนาะส่วน Gladdy อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะติดมันจะมีโอกาสติดสถานะ Translucent Momentum Momentum ก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องติด มันต้องเหวี่ยงเบ็ดให้ติด perfect เนาะ Insight มันจะบวก อี เอ็กซ์ พี หนึ่งจุดห้า อันนี้ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อย work อันนี้มันจะ Scrap มันจะมันจะลดโอกาสที่เราจะไม่เสียเหยื่อเนาะในการตกปลา อะไรประมาณนี้ มันจะเพิ่มโอกาสในการที่เราไม่เสียเหยื่อหมายถึงว่านี่ไง Scrapper มันจะคือเรามีโอกาสที่เราจะไม่เสียเหยื่อตกปลาอะไรประมาณนี้แต่ว่าผมมองว่านี่ไงเห็นไหมผมได้แล้ว Chaos Chaotic โอเคป่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันมี passive เพิ่มขึ้นมาคือมันสามารถฟันปลาช่วยเราด้วย แล้วก็รวมถึงมีโอกาสที่จะติดสถานะกลายพันธุ์ Chaos แปดเปอร์เซ็นต์ เนาะโอเค ผมก็จะไปตกปลาใน The Depths เนาะก็คือผมจะไปตกหาหิน enchant ที่ติดสถานะกลายพันธุ์ Chaos นั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า ผมจะใช้เวลามากน้อยขนาดไหนเนาะในการตกหาหิน enchant Chaos อ่าดูซิว่าผมจะได้หิน enchant Chaos ก่อนหรือว่า Bestiary The Depths มันมันจะครบทุกตัวก่อนเนาะหมายถึงว่าปลาใน Connection ของ The Depths อะไรประมาณนี้ โอเค เสียงเพลงเมื่อกี้นี้มันเป็นเสียงเพลงของเบ็ดไอตัวในใน The Depths อะอ่า Rod of the Depths นั่นเอง ก็คือผมจะไม่ซื้อเบ็ดนี้เนาะก็คือผมจะไม่แนะนำว่าให้ซื้อเบ็ดนี้เพราะว่าเบ็ดเนี้ยมันไอ้นี่ไปแล้วมันมันเก่าไปแล้วอะไรประมาณนี้โอเค ก็จะทำการตกปลาไปเรื่อยจนกว่าผมจะได้หิน relic อ่าหิน enchant relic ที่ติดสถานะกลายพันธุ์ Chaos เนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ยทำไมคนข้างๆผมเขาตบได้หิน enchant รัวๆเลยอ่าแล้วก็ผมลืมบอกไปเห็นไหมว่าเบ็ดแครอทอ่ะมันจะมี passive มันจะมีโอกาสที่มันจะมีนิวเคลียร์ที่เป็นแครอทตกลงมาเนาะก็คือเราจะถ้าเกิดว่านิวเคลียร์มันตกลงมานิวเคลียร์แครอทมันตกลงมาใช่ไหมเราจะมีโอกาสที่ตกจะตกปลาได้ติดสถานะนี่ไงเห็นปะหินผมตกได้หินกลายพันธุ์แครอทโอ้โหน้ำตาจะไหล ก็คือผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเอาเบ็ดแครอทอะไป enchant เป็น enchant Chaos อะไรประมาณเนี้ยถ้าเกิดว่ามันมีนิวเคลียร์แครอทตกลงมาณจุดที่เราตกใช่ไหมครับอ่าให้เราย้ายที่เนาะเพราะว่าถามว่าทำไมต้องย้ายที่ เพราะว่าในรัศมีอ่าหรือว่าพื้นที่ area ที่นิวเคลียร์แครอทมันตกลงมาอ่าเราจะมีโอกาสที่เราจะตกได้ enchant กลายพันธุ์แครอทใช่ไหมครับแต่ว่าเราไม่อยากได้ enchant กลายพันธุ์แครอทไงคุณดูทางบ้านคุณจะนึกออกไหมครับเราอยากได้หิน enchant กลายพันธุ์ Chaos อะไรประมาณนี้ก็คือเราก็ก็แค่เปลี่ยนจุดตกอ่าถ้าเกิดว่าเราตกได้หิน enchant ใช่ไหมมันก็จะมีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้หิน enchant ที่ติดสถานะกลายพันธุ์ Chaos นั่นเองโอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตตกปลากลายพันธุ์อ่าหรือว่าตกหาหิน relic enchant Chaos ก่อนโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใช้เวลามากหรือน้อยขนาดไหนเนาะแล้วก็หลักๆก็คือเห็นไหมที่ผมบอกอ่ะมันเบ็ดผมอ่ะมันได้ passive ฟันปลามาเนาะเห็นไหมมันจะมีบางครั้งที่มันจะมันจะฟันปลาอะไรประมาณเนี้ยก็คือมันจะทำให้เราตกปลาได้ไวยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ผู้ดูทางบ้านพอจะนึกภาพออกไหมครับถ้าเกิดว่าเรามี passive ฟันปลา ถ้าเกิดว่าเราตบได้ปลาที่ติด ไม่ใช่ดิไม่ใช่ติด ถ้าเกิดว่าเราตบได้ปลาที่ลบ speed progress เยอะๆอ่าหลอด หลอดหลอดไอ้หลอดสีขาวข้างล่างที่มันวิ่งอยู่อ่ะมันจะวิ่งช้าใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่า เรามี passive ฟันปลาบวกเข้ามาไหนมะมันก็ฟันปลารัวเลยเห็นไหมก็คือมันจะ หลอดข้างล่างอ่ะมันจะวิ่งไวมากๆ ก็คือมันจะช่วยให้เราจับปลาได้ไวยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้เห็นปะฟันรัวๆเลยนะครับ อ่า Enchant Chaos อ่ะมันมี passive ฟันปลาด้วยนะครับ ก็บางคนเขาอาจจะลืมไปว่า Chaos อ่ะมันมี passive ฟันปลาอะไรประมาณนี้ ก็คือมันเป็น enchant ที่ดีมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่ อ่ารวมถึง ก็คือผู้เล่นใหม่ต้องหาหิน enchant หิน relic ที่ติดสถานะกลายพันธุ์ Chaos อ่าไปเปิดประตูถ้ำ Underground Music เนาะก็คือประตูลับ ก็คือห้องคาเฟ่ของแอดมินนั่นเอง อะไรประมาณนี้ โอเคอ่ะหลักๆเดี๋ยวผมขออนุญาต เร่ง speed คลิปนิดนึงเนาะเพราะว่าผมใช้เวลาในการตบหาหิน enchant relic นานพอสมควรอยู่โอเค นี่ไงทุกคนคือผมได้หิน enchant อ่าที่ติดกลายพันธุ์ Chaos ละ โอเคก็คือตอนเนี้ย ผมยังไม่สามารถเอาหิน enchant อ่าไปวางตรงแท่นบูชาได้เนาะ เดี๋ยวผมจะไปทำรองเท้าไอรอนแมนอ่าแล้วก็รวมถึง จะไปซื้อ super glider เนาะอ่าที่เกาะน้ำแข็ง อะไรประมาณนี้เดี๋ยว อี พี สามอ่าเดี๋ยวผมจะมา เดี๋ยวผมจะพาไปซื้อ super glider รวมถึงจะไปทำรองเท้าไอรอนแมนเนาะ ก็คือตอนนี้ผมได้หิน enchant อ่าที่ติดสถานะกลายพันธุ์ Chaos มาแล้ว อะไรประมาณนี้ก็คือตอนนี้เป้าหมายผมเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วอ่าก็คือคลิปนี้มันก็นานพอสมควรแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า ก็อย่างอื่นก็ต้องขอขอบคุณอ่าที่เข้ามาดูคลิปอะไรประมาณนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี ที่สามเนาะ โอเค บ๊ายบาย